นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีคีย์บอร์ดนะครับผมมีไฟเป็น combo set กับเมาส์นะครับมาแนะนำกันนี่ครับเป็นทางค่ายของ SIGNO นะครับมาในรุ่นของ เค บี เจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็เป็นเมาส์ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Rubber Dome Switch นะครับสเปคหลังกล่องที่ให้มานะครับผมบอกเป็น Rubber Dome Switch นะครับผมรองรับการกดถึง สิบ ล้านครั้งนะครับ Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับผมสายยาว หนึ่งจุดห้า เมตรครับ เมาส์ สาม speed นะ ดี พี ไอ ได้ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มีไฟไฟอ่ะ แอล อี ดี เจ็ดสีเป็น backlight นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดด้วยเป็น backlight นะครับผม นี่นะครับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับผมมีไฟสวยงามเป็น backlight นะครับผมนี่ ตามขอบข้างล่างเลยนะครับ จะอยู่ เป็นแผ่นพลาสติกใสนะ จะทำให้ไฟเนี่ยสว่างขึ้นมามากกว่าเดิม นะครับตัวนี้เป็น Rubber Dome Switch นะฮะ ต่อไปมาดูที่เมาส์กันบ้างนะครับ เมาส์ตัวนี้จะมีไฟบนนะครับผมเป็นเจ็ดสี แอล อี ดี นะครับ ดี พี ไอ ปรับได้สามระดับ เราจะอยู่ที่ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ดี พี ไอ ถือว่าให้มา เพียงพอและเหมาะสมกับการใช้งานในการเล่นเกมในปัจจุบันนี้นะครับ ผมพวก เอฟ พี เอส นี่สบายเลย แปดร้อย ก็เล่นได้ หนึ่งพันหกร้อย ก็เร็วไปนะครับ กลางๆเลย แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะฮะกำลังดี ครับก็จบไปแล้วกับการรีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ด combo set นะครับคีย์บอร์ดกับเมาส์ของ SIGNO นะครับในรุ่นของ เค บี เจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อได้ที่หน้าเพจ KGG ไอ ที Gaming Gear หรือเว็บไซต์ เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ